ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนและผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ยังเป็นแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ในรายวิชาพื้นฐานม สอง เล่มหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องนามชุดที่สี่ครับ ครับก่อนที่จะรับฟังรับชมแนวข้อสอบในชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในแนวข้อสอบในชุดต่อๆไปนะครับและที่สำคัญนะครับ ถ้าหากเห็นว่ามีประโยชน์หรือชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆครับ มาพบกับข้อที่หนึ่งเลยนะครับในเรื่องพหุนามชุดที่สี่ ครับเรามาดูแนวข้อสอบในข้อแรกกันเลยนะครับกำหนดให้พหุนาม a เท่ากับ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสี่ ลบ แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสองบวก สิบแปด เอ็กซ์ ลบด้วย ยี่สิบ พหุนาม b เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า และพหุนาม d เท่ากับ หก เอ็กซ์ ลบ ห้า ถ้า a เท่ากับ b คูณ c บวกด้วย d แล้วพหุนาม c เท่ากับเท่าใดนะครับ ในตัวเลือกที่หนึ่ง คือ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบด้วยสามตัวเลือกที่สอง สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกสาม ตัวเลือกที่สาม สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบด้วยห้าตัวเลือกที่สี่ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกด้วยห้า จากที่กำหนดไว้นะครับ a เท่ากับ b คูณ c บวก d เราก็ถ่ายเทสมการเพราะเราต้องการ c นะครับ ก็จะได้ ในวงเล็บ a ลบ d ทั้งหมดหารด้วย b จากนั้นเราก็นำ a เป็นตัวตั้งลบด้วย d นะครับ เราจะพบว่าชุดของดีกรีสี่ดีกรีสามดีกรีสองนั้นไม่มีตัวลบนะครับที่อยู่ใน d ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ก็จะได้เลยนะครับชุดแรก หก เอ็กซ์ ยกกำลังสี่ลบ แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวก x ยกกำลังสองไปนี้ไปดูชุดของ x ครับ บวก สิบแปด เอ็กซ์ ที่อยู่ใน a นะครับลบด้วย หก เอ็กซ์ ที่อยู่ใน d ก็จะได้ สิบสอง เอ็กซ์ ตามด้วยค่าคงที่ครับลบ ยี่สิบ ที่อยู่ใน a ลบด้วยลบห้าที่อยู่ใน d นะครับก็จะได้ลบ ยี่สิบ บวก ห้า ก็จะเหลือลบ สิบห้า ชัดเจนนะครับ จากนั้นทั้งหมดก็จะหารด้วยในวงเล็บ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า ซึ่งเป็นค่าของ b นั่นเอง เราจะพบว่าเรานำค่าคงที่ที่อยู่ใน b ครับห้าไปหารลบ สิบห้า นะครับ ก็จะได้คำตอบเลยคือลบสามก็มีตัวเลือกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราตอบได้เป็นตัวเลือกที่หนึ่งนะครับตรงนี้เราไม่ได้ตั้งหารยาวนะครับเพราะว่าเราสามารถ หาคำตอบได้โดยการหารค่าคงที่หรือเราจะไปดูการหารยาวนะครับเรามาพิจารณาดูนะครับ ครับจากค่า c ที่เราได้นะครับ a ลบ d หารด้วย b นะครับก็จะเป็นดีกรีสี่หารด้วยดีกรีสองนะครับก็จะตั้งหารยาวได้เลยนะครับชุดของดีกรีสี่เป็นตัวตั้งหารด้วยดีกรีสองนะครับในการหารนั้นเราต้องนำตัวที่ดีกรีสูงที่สุดในตัวหารครับคือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองไปหาร ชุดตัวหารที่มีดีกรีสูงสุดตัวแรกนะครับคือ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสี่ตรงนี้ผลลัพธ์ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองจากนั้นเรานำ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับไปคูณทุกตัวนะครับในตัวหารนะครับตัวแรก สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองคูณ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองได้ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสี่ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองคูณลบ สี่ เอ็กซ์ ได้ลบ แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสาม สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองคูณห้าได้บวก สิบ เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับจากนั้นสองบรรทัดนี้เรามาลบกันเลยนะครับ ชุดดีกรีสี่ดีกรีสามนี้เท่ากันนะครับก็จะหักล้างกันเป็นศูนย์ดูสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองครับตัวตั้งคือหนึ่งลบด้วย สิบก็จะได้ลบ เก้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ สิบสอง เอ็กซ์ ลบ สิบห้าเราก็ชักลงมาจากนั้นนำตัวหารนะครับคือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ไปไปหารลบ เก้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ ผลลัพธ์คือลบสาม จากนั้นนำลบสามไปคูณตัวหารทุกตัวนะครับตัวแรกลบสามคูณ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองครับก็จะได้ลบ เก้า เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ชุดต่อไปครับลบสามคูณลบ สี่ เอ็กซ์ ลบคูณลบเป็นบวกนะครับก็จะได้บวก สิบสอง เอ็กซ์ ลบสามคูณบวกห้าก็จะได้ลบสิบห้าชัดเจนนะครับก็จะเท่ากันพอดีเศษเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นหารลงตัวนะครับมันผลลัพธ์ที่เราได้นะครับจากชุดดีกรีสี่หารด้วยดีกรีสองก็ได้ค่า c คือ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบด้วยสามก็จะตรงกันกับที่เราคำนวณไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับตรงนี้ถ้าหากเรารู้เทคนิควิธีการนะครับเราก็จะสามารถหาคำตอบได้โดยไม่ต้องมาตั้งหารยาวแบบนี้ตรงนี้เป็นการตรวจสอบคำตอบเพื่อให้ยืนยันว่า ใช้ได้นะครับนอกห้องสอบเวลาเข้าห้องสอบจริงเราก็ใช้หลักการอย่างที่แนะนำไปแล้วนะครับ ครับมาดูแนวข้อสอบในข้อที่สองเรื่องพหุนามชุดที่สี่กันต่อ ครับมาดูแนวข้อสอบข้อนี้กันเลยนะครับ ถ้าเศษหนึ่งส่วน สาม เอ็กซ์ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วน สอง วาย เท่ากับสองแล้ว แปด วาย ลบ สิบสอง เอ็กซ์ บวก หก เอ็กซ์ วาย ทั้งหมดหารด้วย สี่ วาย ลบ หก เอ็กซ์ ลบด้วย หก เอ็กซ์ วาย มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งตอบหนึ่งตัวเลือกที่สองตอบสองตัวเลือกที่สามตอบสาม และตัวเลือกที่สี่ตอบสี่นะครับจากโจทย์นะครับเราจะพบว่าตัวส่วนมี สาม เอ็กซ์ กับ สอง วาย เราก็จะมากำจัดตัวหารเลยนะครับโดยนำ สาม เอ็กซ์ กับ สอง วาย ไปหาคอรนอก็จะได้ หก เอ็กซ์ วาย นะครับจากนั้นเรานำ หก เอ็กซ์ วาย ครับคูณตลอดสมการเลยนะครับ หก เอ็กซ์ วาย เมื่อคูณกับชุดแรกคือเศษหนึ่งส่วน สาม เอ็กซ์ ก็ตัดทอนก็จะได้ สอง วาย นะครับเมื่อนำ หก เอ็กซ์ วาย ไปคูณกับเศษหนึ่งส่วน สอง วาย สอง วาย ก็จะตัด หก เอ็กซ์ วาย ได้ สาม เอ็กซ์ ชัดเจนนะครับ ฝั่งซ้ายมือของสมการก็ได้ สอง วาย ลบ สาม เอ็กซ์ ฝั่งขวาครับ หก เอ็กซ์ วาย ก็จะไปคูณสองเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่คูณทางซ้ายแล้ว หก เอ็กซ์ วาย คูณสองก็ได้ สิบสอง เอ็กซ์ วาย ชัดเจนนะครับ จากนั้นไปพิจารณาในสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ จะพบว่า แปด วาย ลบ สิบสอง เอ็กซ์ นี้มีสี่เป็นตัวคูณร่วมและตัวส่วนนะครับ สี่ วาย ลบสอง สี่ วาย ลบ หก เอ็กซ์ นะครับในตัวส่วนก็จะมีสองเป็นตัวคูณร่วมก็จะไปแยกตัวประกอบเลยนะครับ ครับ ก็จะแยกได้ชุดบนนะครับสี่คูณในวงเล็บ สอง วาย ลบ สาม เอ็กซ์ ก็บวกด้วย หก เอ็กซ์ วาย นะครับ ตัวหารนะครับ สี่ วาย ลบ หก เอ็กซ์ ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น สอง คูณในวงเล็บ สอง วาย ลบ สาม เอ็กซ์ ตามมาด้วยลบ หก เอ็กซ์ วาย เราจะพบว่า ชุดที่เราแยกได้เป็น สอง วาย ลบ สาม เอ็กซ์ พอดี เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยน สอง วาย ลบ สาม เอ็กซ์ เป็น สิบสอง เอ็กซ์ วาย แทนลงไปเลยนะครับ ก็จะได้ สี่ คูณในวงเล็บ สิบสอง เอ็กซ์ วาย บวกด้วย หก เอ็กซ์ วาย ก็จะได้ ห้าสิบสี่ เอ็กซ์ วาย ตัวหารนะครับ สอง คูณ ในวงเล็บ สิบสอง เอ็กซ์ วาย ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ วาย ลบด้วย หก เอ็กซ์ วาย ก็ได้ สิบแปด เอ็กซ์ วาย เอ็กซ์ วาย ตัด เอ็กซ์ วาย นะครับ สิบแปด ก็จะหาร ห้าสิบสี่ ลงตัวตอบ สาม ชัดเจนนะครับ นั้นตัวเลือกที่เราต้องการก็คือคำตอบ สาม ชัดเจนนะครับ ก็คงจะไม่ยากนะครับ ข้อนี้ก็ค่อยๆพิจารณานะครับกำจัดตัวหารนะครับ ทุกครั้งเราทำส่วนให้เท่ากันแล้วค่อยกำจัด แต่คราวนี้เราจะกำจัดทีเดียวเลยนะครับ โดยทำส่วนให้เป็นคลอนอแล้วคูณตลอดชัดเจนนะครับ ครับมาต่อแนวข้อสอบ ข้อที่สามนะครับในเรื่องพหุนามชุดที่สี่ ครับมาดูแนวข้อสอบในข้อนี้กันเลยนะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นตัวประกอบหนึ่งของ p กำลังสี่บวก สี่ คิว กำลังสี่นะครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง p กำลังสองลบ สอง พี คิว บวก q กำลังสอง ตัวเลือกที่สอง p กำลังสองบวก สอง พี คิว บวก q กำลังสอง ตัวเลือกที่สาม p กำลังสองบวก สอง พี คิว ลบ สอง คิว กำลังสอง ตัวเลือกที่สี่ p กำลังสองบวก สอง พี คิว บวกด้วย สอง คิว กำลังสอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับ เราจะพบว่า p กำลังสี่บวก สี่ คิว กำลังสี่นี้เราจัดอยู่ในรูปของกำลังสองได้นะครับ มันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสอง ตอนนี้เราได้หน้าคือ p กำลังสอง หลังคือในวงเล็บ สอง คิว กำลังสอง ตรงนี้มันจะขาดไปสองหน้าหลังครับ เพราะเราเติมเข้ามาครับตรงนี้ชัดเจนนะครับ เมื่อเราเติมเข้ามาสองหน้าหลังเราก็ต้องลบออกด้วยสองหน้าหลังนะครับ ในชุดที่อยู่ในวงเล็บใหญ่มันจะได้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันก็คือกำลังสองสมบูรณ์ ที่มีหน้าคือ p กำลังสองหลังคือ สอง คิว กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้เรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์นะครับ ในกลุ่มหลังนะครับ สอง พี กำลังสองคูณ สอง คิว กำลังสองทุกตัวยกกำลังสองหมดแล้วก็เขียนใหม่เป็น ในวงเล็บ สอง พี คิว ทั้งหมดยกกำลังสอง คราวนี้มันจะอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองครับ ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ x กำลังสองลบ y กำลังสองเรียก x ว่าหน้าเรียก y ว่าหลังเมื่อเราแยกตัวประกอบก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังตอนนี้ x ของเราคือใครครับ x ของเราตัวหน้านี้คือ p กำลังสองบวก สอง คิว กำลังสอง y ครับตัวหลังคือใครครับก็อยู่ในวงเล็บครับ สอง พี คิว นี่คือผลต่างกำลังสองครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เมื่อแยกตัวประกอบเราก็จะได้หน้า ลบหลังนะครับหน้าก็คือ p กำลังสองบวก สอง คิว กำลังสองหลังก็คือ สอง พี คิว คูณกับใครครับคูณกับหน้าบวกหลังชัดเจนไหมครับหน้าก็คือ p กำลังสองบวก สอง คิว กำลังสองหลังก็คือ สอง พี คิว เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าในวงเล็บหลังนะครับ ก็จะตรงกับตัวเลือกที่สี่คือ p กำลังสองบวก สอง พี คิว บวกด้วย สอง คิว กำลังสองชัดเจนนะครับ ครับมาต่อแนวข้อสอบในข้อที่สี่ของเรื่องพหุนามในชุดที่สี่กันต่อเลยนะครับ ครับผ่านไปแล้วนะครับในการแยกตัวประกอบคราวนี้มาดูการเทียบสัมประสิทธิ์ในโจทย์ข้อนี้กันเลยนะครับ ถ้า หก เอ็กซ์ ยกกำลังห้าคูณ y กำลังสี่บวก x กำลังสี่ y กำลังห้าลบ สิบสอง x กำลังสาม y กำลังหก เท่ากับ ax y กำลังสองคูณในวงเล็บ bx กำลังสอง y บวก cx y กำลังสองคูณในวงเล็บ dx กำลังสอง y บวก ex y กำลังสองนะครับ แล้ว a บวก b บวก c บวก d บวก e เท่ากับเท่าใดนะครับตัวเลือกที่หนึ่งตอบห้าตัวเลือกที่สองตอบหกตัวเลือกที่สามตอบเจ็ดตัวเลือกที่สี่ตอบแปดนะครับ เรื่องนี้เป็นการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับแต่ก่อนเทียบสัมประสิทธิ์เราต้องมาจัดรูปให้มันคล้ายกันตรงกันก่อนนะครับ โดยเราจะนำวงเล็บสองวงเล็บนี้คูณกันนะครับอย่าเพิ่งนำ ax y กำลังสองคูณเข้าไปนะครับเพราะจะทำให้ดีกรีมันซับซ้อนนั่นเอง ครับเรามาพิจารณาสองวงเล็บนี้คูณกันนะครับ ชุดแรกครับ bx กำลังสอง y คูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บหลังครับก็จะคูณกับ dx กำลังสอง y ก่อนนะครับเอาค่าคงที่คูณกันนะครับ b กับ d ก็จะได้ bd นะครับ จากนั้น x กำลังสองคูณ x กำลังสองเป็น x กำลังสี่ y กำลังหนึ่งคูณ y กำลังหนึ่งก็จะเป็น y กำลังสองก็ได้ bd x กำลังสี่ y กำลังสองนะครับ ตัวข้างนอกวงเล็บคือ ax y กำลังสองนี้อยู่นิ่งๆครับไม่เกี่ยวนะครับเพราะเราจะคูณเฉพาะสองวงเล็บหลังนะครับ ชุดต่อไปนะครับนำ bx กำลังสอง y ไปคูณกับ ex y กำลังสองครับค่าคงที่ครับก็คือ be ก็จะได้ be ขึ้นมาก่อนจากนั้น x กำลังสองคูณกับ x ก็จะเป็น x กำลังสาม y กำลังหนึ่งคูณกับ y กำลังสองก็จะเป็น y กำลังสามก็จะได้ be x กำลังสาม y กำลังสามนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ตัวที่สองในวงเล็บแรกคือ cx y กำลังสองก็จะคูณกับ ตัวแรกในวงเล็บหลังนะครับคือ dx y กำลังสอง ก็จะได้ค่าคงที่ครับ cd ขึ้นมาก่อนตามด้วย x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสองเป็น x กำลังสาม y กำลังสองกับ y กำลังหนึ่งเป็น y กำลังสาม ก็จะได้ cd x กำลังสาม y กำลังสาม ชุดสุดท้ายครับ cx y กำลังสองไปคูณ ex y กำลังสอง ค่าคงที่ก็คือใครครับ ce ขึ้นมาก่อนตามด้วย x กำลังหนึ่งกับ x กำลังหนึ่งเป็น x กำลังสอง y กำลังสองกับ y กำลังสองเป็น y กำลังสี่ก็จะได้ ce x กำลังสอง y กำลังสี่จากนั้นเราค่อยนำ ax y กำลังสองคูณเข้าไปในทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บครับ ชุดแรกครับเอา a ไปคูณ bd ก่อนนะครับในค่าคงที่ ก็จะได้ A B D x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสี่ก็จะเป็น x กำลังห้า y กำลังสองกับ y กำลังสองคูณกันก็จะรวมเป็น y กำลังสี่ก็จะได้ A B D x กำลังห้า y กำลังสี่ชัดเจนนะครับ ชุดต่อไปครับนำ a x y กำลังสองเข้าไปคูณกับ b e x กำลังสาม y กำลังสาม ค่าคงที่ครับก็จะได้ a b e ขึ้นมาก่อน ตามมาด้วย x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสามเป็น x กำลังสี่ y กำลังสองกับ y กำลังสามเป็น y กำลังห้าก็จะได้ a b e x กำลังสี่ y กำลังห้าชัดเจนนะครับ ตัวถัดไปนะครับนำ a x y กำลังสองเข้าไปคูณกับ c d x กำลังสาม y กำลังสาม ค่าคงที่ครับก็จะได้ a c d นะครับ ตามมาด้วย x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสามก็เป็น x กำลังสี่ y กำลังสองกับ y กำลังสามก็เป็น y กำลังห้า ก็จะได้ a c d x กำลังสี่ y กำลังห้าชัดเจนนะครับ ชุดสุดท้ายครับนำ a x y กำลังสองเข้าไปคูณกับ c e x กำลังสอง y กำลังสี่ค่าคงที่ออกมาก่อนครับคือ a c e ตามด้วย x กำลังหนึ่งกับ x กำลังสองก็จะเป็น x กำลังสาม แล้ว x กำลังสอง y กำลังสองครับกับ y กำลังสี่ก็จะเป็น y กำลังหกชัดเจนนะครับก็จะครบทุกตัวนะครับ ทีนี้เราเทียบสัมประสิทธิ์ได้เลยนะครับเราจะพบว่า สัมประสิทธิ์ของ x กำลังห้า y กำลังสี่มันก็คือ a b d ตรงนี้จะเท่ากับหกพอดีนะชัดเจนนะครับ ทีนี้ ชุดสุดท้ายครับ a c e x กำลังสาม y กำลังหกคือ ชุดสุดท้ายก็จะตรงกับลบสิบสอง x กำลังสาม y กำลังหกเพราะฉะนั้น a c e มันก็คือลบสิบสองนั่นเองชัดเจนนะครับ ทีนี้ดูตรงกลางนะครับพบว่ามันมีสองพจน์ครับสองชุดนั่นเองคือ x กำลังสี่ y กำลังห้ามันจะได้ a b e บวกกับ a c d นะครับมันจะมีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นในชุดนี้ดูสังเกตดู a เป็นตัวคูณร่วมนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยชุดนี้นะฮะมี A B E บวก A C D มี A เป็นตัวคูณร่วมเพราะฉะนั้น A มันจะเป็นหนึ่งในเมื่อ A เป็นหนึ่งแล้ว B E บวก C D ก็จะได้หนึ่งเพราะหนึ่งคูณหนึ่งก็จะตรงกับสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่ y กำลังห้าที่เป็นหนึ่งชัดเจนนะครับ ชุดต่อไปนะครับ x กำลังสาม y กำลังหกตรงนี้ A C E มันจะเป็นลบสิบสองเพราะฉะนั้น A เป็นหนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น C E ก็จะเป็นลบสิบสองแสดงว่า C กับ E นี่จะมีเครื่องหมายต่างกันชัดเจนนะครับ ชุดต่อไปนะครับ B D คูณกันได้หก เพราะว่า A เป็นหนึ่งนะใน A B D มันจะได้ตรงกับสัมประสิทธิ์ของ x กำลังห้า y กำลังสี่ชัดเจนนะครับเพราะถ้า A เป็นหนึ่ง จัดให้ B เป็นสองครับ D เป็นสามเห็นไหมครับ B D คูณกันได้หกถูกต้องนะครับตอนนี้เกิดการสุ่มนะครับเราต้องสุ่มนะครับ ตัวแรกนะครับที่เราเห็นชัดเจนคือเราสุ่ม A เป็นหนึ่งมาก่อนเพราะ A เป็นตัวประกอบ ของ A B E บวกกับ A C D ซึ่งอยู่ในพจน์กลางสองพจน์ที่บวกกันนั่นเองนะครับเป็นตัวชี้นำว่า A เป็นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับแล้วผลคูณของ B E กับ C D มันก็จะเป็นหนึ่งตามนั่นเองชัดเจนนะครับ ทีนี้ A B E ตรงนี้เราทราบแล้วนะครับ A เป็นหนึ่ง B เป็นสอง เพราะฉะนั้น E เราเลือก E เป็นลบสี่เพื่อที่จะคูณกันได้ลบแปด แล้วเราจะได้ C เป็นสามเนี่ยใน C E เท่ากับลบสิบสองเพราะ E เป็นลบสี่ C ก็เลยเป็นสาม มันจะทำให้ A C D ตรงนี้เป็นเก้า ชัดเจนไหมครับเพราะเก้าไปหักล้างกับลบแปดมันจะได้หนึ่งสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่ y กำลังห้ามันจะได้เป็นหนึ่งตามที่ต้องการ ชัดเจนนะครับเนี่ยตรงนี้ ชุดสุดท้าย A เป็นหนึ่ง C เป็นสาม E เป็นลบสี่ได้จากที่กำหนดไว้ก่อนหน้านั้นก็จะตรงกับลบสิบสอง x กำลังสาม y กำลังหกพอดีชัดเจนนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่า A คือหนึ่ง B คือสอง C คือสาม D คือสามและ E คือลบสี่ ก็บวกกันเลยนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าลบออกสี่ก็จะเหลือห้า ได้ตรงตัว พอดีเลยนะครับก็เท่ากับตัวเลือกที่หนึ่งชัดเจนนะครับตรงนี้เราต้องเกิดการสุ่มนะครับตรงนี้ที่จะแนะนำนะครับคือที่ได้ A มาก่อน ถ้า A เป็นหนึ่ง B E บวก C D ก็จะเป็นหนึ่งแต่ถ้า A เกิด A เป็นลบหนึ่ง B E บวก C D จะเป็นลบหนึ่งหมายความว่า A จะเป็นลบหนึ่งถ้าเกิดกรณีที่เราตรวจตรวจรอบนี้มันไม่ผ่านนั่นเองนะครับตอนนี้เราตรวจรอบแรกคือให้ A เป็นหนึ่ง เพราะ A ก็มีสิทธิ์เป็นลบหนึ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีแรกผ่านก็ถือว่าเป็นคำตอบได้เลยนะครับ ก็จะลงตัวทุกตัวนะครับชัดเจนนะครับ ก็ลองทบทวนบ่อยๆนะครับเราจะได้เห็นความ ชัดเจนและเค้าโครงของโจทย์และก็หลักการตอบนะครับ ครับมาดูแนวข้อสอบในข้อที่ห้าของเรื่องพหุนามในชุดที่สี่กันต่อเลยนะครับ ครับมาดูโจทย์ปัญหาในข้อนี้กันเลยนะครับ ผลลัพธ์ของในวงเล็บ a ส่วน b บวกด้วย b ส่วน a ทั้งหมดบวกด้วยสอง แล้วทั้งหมดหารด้วย a ส่วน b ลบ b ส่วน a ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่ง คูณด้วยในวงเล็บ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งคือ a กำลังสองลบ b กำลังสองตัวเลือกที่สองคือ a ลบ b ตัวเลือกที่สามคือ a บวก b ตัวเลือกที่สี่คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ จากโจทย์นะครับเรามาดูชุดที่ยกกำลังลบหนึ่งนี่ก็หมายความว่าเศษยกกำลังลบหนึ่งส่วนก็ยกกำลังลบหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะทำเลขชี้กำลังให้เป็นบวกโดยนำตัวส่วนที่ยกกำลังลบหนึ่งเอาขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับเลขยกกำลังก็จะเป็นหนึ่ง จากนั้นตัวเศษที่ยกกำลังลบหนึ่งก็เอาลงไปไว้ข้างล่าง เลขชี้กำลังก็จะยกกำลังหนึ่งเห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ในตัว เศษนะครับส่วนไม่เท่ากันเรามาทำส่วนให้เท่ากันโดยการคูณไขว้นะครับได้ a คูณ a ได้ a กำลังสองลบด้วย b คูณ b ก็จะได้ b กำลังสอง ทั้งหมดส่วนด้วย ab เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะไปดูตัวส่วนเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะทำส่วนให้เท่ากันโดยนำ คูณไขว้ a คูณ a ได้ a กำลังสอง b คูณ b ได้ b กำลังสองจากนั้นก็เอา ab ไปคูณกับจำนวนเต็มสองใช่ไหมครับก็จะได้ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก สอง เอ บี ทั้งหมดส่วนด้วย b ชัดเจนนะครับ จากนั้นเราจะพบว่าตัวหารเป็นอะไรครับตัวหารเป็นเศษส่วนแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษส่วน จากเดิม a ส่วน เอ บี เป็นตัวส่วนก็เอา เอ บี มาเป็นตัวเศษ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก สอง เอ บี เป็นตัวเศษก็เอาไปเป็นตัวส่วนชัดเจนนะครับ จากนั้นเราจะพบว่าตัวเศษใน เอ บี ตัดกับ เอ บี ในตัวส่วนได้ แล้วเจ้า a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้มันคือกำลังสองสมบูรณ์ครับ เมื่อกระจายแล้วมันจะได้ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวกด้วย b กำลังสองก็สลับที่กันในการบวกได้นะครับ ก็จะเหลือชุดเดียวครับ คือใครครับ a กำลังสองลบ b กำลังสองก็จะตรงกับตัวเลือกที่หนึ่งพอดี เป็นไงบ้างครับ ชัดเจนนะครับข้อนี้ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นลบหนึ่งเราก็เปลี่ยนให้เป็นบวกได้นะครับ ถ้าอยู่ข้างบนเป็นลบเอาลงไปข้างล่างก็เป็นบวก ถ้าอยู่ข้างล่างเป็นลบเอาขึ้นไปข้างบนก็เป็นบวก ชัดเจนนะครับ ก็ฝากทบทวนบ่อยๆนะครับ เราจะเห็นโครงสร้างของโจทย์ปัญหาจะทำให้แก้ปัญหาได้ง่ายและชัดเจนครับ ครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากชมแนวข้อสอบในชุดนี้แล้วนะครับ ก็คงจะทำให้น้องๆมีประสบการณ์นะครับ ในการนำไปแก้ปัญหาทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับ โดยเฉพาะในการเตรียมสอบปลายภาค และก็เตรียมสอบคัดเลือกหรือสอบแข่งขันในสนามสอบต่างๆนะครับ ทบทวนบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะเกิดความคล่องแคล่วและทำให้โจทย์ที่ยุ่งยากหรือซับซ้อนนั้นเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ ยังมีพหุนามในชุดที่ ห้า ที่ หก นะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับก็จะนำเสนอสมบัติของเลขยกกำลังในช่วงที่หนึ่งนะครับในคลิปวิดีโอหน้า ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถดูเรื่องต่อไปได้เลยนะครับ ในข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานม สอง เล่ม หนึ่ง ในเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังในชุดที่ หนึ่ง หรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ